สวัสดีครับผมเคนคลินิกรักเท้าครับวันนี้ทางคลินิกรักเท้าจะแนะนำรองเท้าเพื่อคนที่มีอาการปวดส้นเท้าเจ็บจมูกเท้าหรือปวดบริเวณที่อุ้งเท้าซึ่งก็จะเป็นรองเท้ารองช้ำหรือรองเท้าโพลีนั่นเองครับเรามาดูกันนะครับว่าอุปกรณ์ตัวนี้จะช่วยในส่วนไหนได้บ้าง อาการปวดใต้ฝ่าเท้านั้นส่วนใหญ่แล้วจะเกิดมาจากการได้รับแรงกระแทกหรือแรงกดที่มากจนเกินไปนะครับและหนึ่งในหลักสำคัญในการรักษาอาการปวดใต้ฝ่าเท้านอกเหนือจากการทำกายภาพก็คือการลดแรงกระแทกให้ได้มากที่สุดนะครับเพราะถ้าเรายังได้รับแรงกระแทกที่ยังสูงอยู่ก็อาจจะทำให้เราเป็นหนักขึ้นหรือเป็นเรื้อรังได้เลยนะครับและรองเท้าเพื่อรองช้ำหรือรองเท้าโพลีนั้นจะช่วยในส่วนของการลดแรงกระแทกในอาคารได้เป็นอย่างดีเลยครับเรามาลองดูกันเลยนะครับเบื้องต้นเรามาดูจุดไฮไลท์ของรองเท้าคู่นี้กันเลยนะครับในส่วนของพื้นรองเท้านะครับจะทำมาจากยางโพลียูรีเทนครับและในส่วนนี้เราจะทำค่อนข้างหนาครับเพื่อที่จะได้รองรับแรงกระแทกเป็นอย่างดีเลยครับและด้านล่างนะครับจะเป็นแผ่นยางกันลื่นครับซึ่งจะทำให้รองเท้าคู่นี้สามารถใส่เข้าไปเดินในห้องน้ำหรือสามารถเดินในพื้นบ้านได้สบายเลยครับ แล้วเราก็มาดูในส่วนของด้านหน้ากันบ้างนะครับซึ่งในส่วนของรองเท้าโพลีคู่นี้นะครับจะสามารถปรับระดับความกว้างของหน้าเท้าได้ครับโดยการขยับตีนตะขาบที่ด้านหน้านะครับและในส่วนของด้านในนะครับจะเป็นผ้าไมโครไฟเบอร์ครับซึ่งจะมีความนุ่มและใส่สบายมากครับและซึ่งเมื่อรวมเข้ากับยางโพลียูรีเทนนะครับจะทำให้มีความลดแรงกระแทกนุ่มและใส่สบายครับแล้วนอกเหนือไปจากนั้นนะครับรองเท้าคู่นี้ยังเสริมบริเวณที่อุ้งเท้าเล็กน้อยซึ่งจะทำให้กระจายน้ำหนักได้ดีและอีกทั้งก็เหมาะกับคนที่ปวดบริเวณอุ้งเท้าด้วยเลยนะครับและเดี๋ยวเราไปดูการลองใส่กันเลยนะครับ และเมื่อเราลองใส่แล้วรู้สึกหน้าเท้ายังกว้างหรือคับจนเกินไปเราสามารถแกะตรงตีนตะขาบนะครับแล้วก็ปรับระดับได้ตามในคลิปเลยครับเท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ สำหรับใครนะครับที่มีปัญหาเรื่องอาการปวดส้นเท้าจมูกเท้าหรือบริเวณที่อุ้งเท้าลองใช้รองเท้าเพื่อรองช้ำหรือรองเท้าโพลีกันดูนะครับแล้วถ้าหากท่านใดสนใจรองเท้าโพลีสามารถซื้อที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับส่วนใครดูแล้วมีคำถามต้องการถามคุณหมอแดนนี่หรือที่ปรึกษาเพจสามารถฝากข้อความไว้ที่ไลน์ได้เลยนะครับส่วนวิธีการแอดไลน์ก็สามารถไปที่เพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์คำว่า @lovefoot ครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ